เป็นวันที่เหมาะกับการทัศนศึกษานะทุกคน ดูเธอตื่นเต้นมากเลยนะชิลลี่ วันนี้ดูวุ่นวายจัง ควรอยู่ใกล้ๆกันไว้นะ มาต่อแถวทุกคน
หืม
อย่าแตกแถวสิชิลลี่ เกาะกลุ่มกับเพื่อนไว้ เดี๋ยวเราจะได้มาตรงนี้ทีหลัง ชิลลี่ เธอทำอะไรนะ่ะ ชิลลี่ไม่ยอมฟัง และแตกแถวออกจากกลุ่ม เขาอยู่ไหนและตอนนี้ นั่นไง โอ้ชิลลี่ ตอนนี้ทุกคนรอเธออยู่นะ
อืม
เกาะกลุ่มไว้สิชิลลี่ ไม่งั้นเธออาจจะหลงได้นะ เราจะไปขึ้นบอลลูนหลังจากนี้กันนะทุกคน แล้วก็จะพักกลางวันกันตรงนี้ โอ้อย่าได้คิดเชียวล่ะ อย่าแตกแถวออกจากกลุ่มสิชิลลี่ พวกเขาหายไปแล้ว ตอนนี้เธอรู้หรือยังว่าทำไมต้องอยู่ใกล้ๆกลุ่มไว้ โอเคชิลลี่ อย่ากังวลไปเลย เวลาหลงทางให้หาคนมาช่วยนะ นั่นมาทิลดาเจ้ารถตำรวจ
หืม
ชิลลี่หลงทางนะมาทิลดา เขาไม่ได้อยู่กับลิลลี่และเพื่อนๆของเขา
Hmm.
เธอทำให้ทุกคนเป็นห่วงนะชิลลี่
ฮะ ฮ่าฮ่า
ไม่อยากขึ้นไปนั่งเหรอชิลลี่ อย่างน้อยเธอก็ได้รับบทเรียนนะ ต้องเชื่อฟังและรวมกลุ่มกันไว้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
อ๋อ
วันนี้เป็นวันแรกของการเรียนขับรถนะเด็กๆ
หืม
มาดูกันว่าคุณครูจะสอนอะไร ซันนี่ เธอลองก่อนเลย
Mm, ah? Hmm.
มัน มันช้าไปหน่อยนะซันนี่ ไปอีกทางแบรี่ เลี้ยวซ้าย
Huh?
เอาล่ะเด็กๆ เธอยังมีโอกาสอีกครั้ง ซันนี่ เธอกลัวเกินไปนะ มั่นใจหน่อยสิ
Mm-hmm.
แบรี่ ตั้งใจหน่อย เวลาเลี้ยวนะ
Uh-huh.
และชิลี่ เธอขับรถเร็วเกินไป
Ah. Ah. Oh. Mm.
ทำได้ดีมากซันนี่
Mm.
ตั้งใจหน่อยนะแบรี่
Hey. Ah.
อย่าลืมผ่อนคันเร่งด้วยนะชิลี่
Ah. <laughs>